ได้ข่าวว่าวันนี้ธนาธรมันจะไปปราศัยเรื่อง เงินดิจิทัล อะไรนะของเศรษฐา ช่วย หนึ่งหมื่นบาท คือมันไม่สมเหตุสมผลนะเว้ยคือ ตอนที่มันพยายามผลักดันให้ได้ ให้เงินดิจิทัลออกมาเนี่ย พยายามผลักดันสุดแบบสุดกำลังเลย แต่พอเศรษฐามันหาทางไปไม่ได้ แม่งเงียบมันเงียบปิดปากแล้ว เอ่อออกมาเคลื่อนไหวโดยการ ออกมาเคลื่อนไหวโดยการจะ ทำเป็นคัดค้านลูกน้องคัดค้าน มันเองก็เปิดอภิปรายที่ตึก ตึกอะไรของมันนั่นน่ะที่ทำการของมันน่ะ คือมึงจะเล่นอะไรก็เล่นได้นะเว้ยแต่ว่าประชาชนคนไทยเขาไม่ได้กินหญ้า มันกินข้าวเหมือนกันกับมึงนั่นแหละ อืม มันกินข้าวด้วยกันเหมือนกันกับมึงนั่นแหละทุกคนนั่นแหละ ฉะนั้นแล้วนะ คือ มันจะสร้างละครสร้างอะไรสร้าง สร้างไปไปหลายๆอย่างอะมันก็สร้างได้ แต่พอมึงหาทางลงไม่ได้ ให้กูอดคิดได้เหรอว่า มึงสองคนไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้กัน ตอนที่มึงพอไปได้ ไอ้ด้อมส้มด้อมกีบด้อม ก้าวไกลด้อมอะไรเงียบกริบ พรรคมึงเงียบกริบ แต่พอเพื่อไทยมันหาทางลงไม่ได้ ออกมาวิจารณ์แบบ อืมโดดเด็ดเผ็ดมัน ทะเลาะกันมั่งสวนกันไปสวนกันมามั่ง ระหว่าง รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังกับ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อืม อย่างนี้นะ เสร็จแล้วพอถึงวันที่ออก มีข่าวว่าจะออกพรกเงินกู้ ไอ้นี้เบอร์หนึ่งมาเลย ไอ้ธนาธรมันก็ออกมาเลย อภิปราย ออกมา ออกมาแสดงวิสัยทัศน์อืม คือมันจะเกี่ยวโยงใครชั้นสิบสี่ไหม ไอ้ชั้นสิบสี่ก็คือไอ้ทักษิณนะ มันจะเกี่ยวเกี่ยวโยงกันไหม คิดว่าเกี่ยวโยงกันหรือเปล่า เกี่ยวนะเฮ้ย คือตอนนี้ข่าวทักษิณนะโดนกลบหมดเลย โดน โดนทั้งไอ้เงินหมื่น โดนทั้งไอ้ ทะเลาะกัน ฉะกันไปฉะกันมา ระหว่าง ส้มกับเพื่อไทย เรื่องเงินหมื่น มันละครเกินอ่ะ ส่วนไอ้ทักไอ้ชั้นสิบสี่เนี่ย เอ่อ อีกกี่วันเนี่ย มันวันอังคารหน้าใช่ไหม วันอังคารหน้านี่ครบรอบร้อยวันไหม อืม มันก็จะเผาแล้ว มันก็จะครบรอบวันเผา ทีนี้มันก็จะใช้ลูกไหนอีกอะ ลูกไหนที่จะไปขอแบบ ขออยู่ต่อแบบ เฮ้ย ถ้าแม่กูพ่อกูป่วยทางขนาดนั้น รักษาไม่หายขนาดนั้นน่ะ กูว่าอาการหนักแล้วนะ กูว่ากลับไปตายที่บ้านดีกว่า ไม่เอาไว้ทรมานที่โรงพยาบาลหรอก เอาไปดูใจเฮือกสุดท้ายที่บ้าน จะมีความสุขกว่า ใช่ไหม และอย่างหนึ่งเนี่ยตั้งแต่กลับเข้ามาเนี่ย มีหลักฐานตัวไหนบ้างชี้ว่ามันอยู่โรงพยาบาล ไม่มี คือมันไม่ได้อะไรมากนะ คือมัน มันโยงกันได้ระหว่างไอ้เงิน ไอ้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ไอ้ออกพรบกู้ ไอ้ม็อบสามนิ้วหายเนี่ย มันจะไม่ให้โยงก็ไม่ได้ มันโยงได้หมด ตั้งแต่ไอ้ทักษิณกลับมาเนี่ย โยงได้ทุกเรื่องเลย อืม แค่นี้แหละเวลาหมด ฝากไว้คิด เดี๋ยวไปตามต่อทักษิณ